ไม่ว่าจะเจออะไรจะสู้จนมันขาดใจ และชัยชนะเราจะไปคว้าด้วยมือเราหนทางยากเย็นเพียงใด เราก็ไม่เคยหวั่นไหวรู้เอาไว้ว่า The Dragons will win
บางที่มันเจ็บปวดจนหมดแรงแต่บาดแผลทำให้เรายิ่งเข้มแข็ง Never back down never fall back never give up จิตใจแข็งแกร่งไม่มีวันดับ ไม่มีคำว่าอ่อนแอ ไม่มีคำว่าพ่ายแพ้จิตวิญญาณที่เรามีนั่นคือของแท้ ของแรงกำลังมาหลบไปก่อน Here comes the, the, the dragon พวกเราคือใคร ลุยมันเข้าไป ไม่เคยกลัวใคร Here comes the, the, the dragon เข้มแข็งก็ใคร เดิมพันด้วยใจ ยิ่งใหญ่เกรียงไกร Here comes the, the, the dragon
ไม่ว่าจะเจออะไร จะสู้จนมันขาดใจ และชัยชนะเราจะไปคว้าด้วยมือเราหนทางยากเย็นเพียงใด เราก็ไม่เคยหวั่นไหวรู้เอาไว้ว่า The Dragons will win เราสู้ด้วยแรงพลัง ขับเคลื่อนด้วยแรงความหวังกางปีกทะยานออกไปเราทำเพื่อความฝัน มันอาจจะอันตราย but we will never die รู้เอาไว้ว่า The Dragons will win
พวกเราคือใคร ลุยมันเข้าไป ไม่เคยกลัวใคร Here comes the, the, the dragon เข้มแข็งก็ใคร เดิมพันด้วยใจ ยิ่งใหญ่เกรียงไกร Here comes the, the, the dragon.
ไม่ว่าจะเจออะไร จะสู้จนมันขาดใจ และชัยชนะเราจะไปคว้าด้วยมือเราหนทางยากเย็นเพียงใด เราก็ไม่เคยหวั่นไหวรู้เอาไว้ว่า The Dragons will win เราสู้ด้วยแรงพลัง ขับเคลื่อนด้วยแรงความหวังกางปีกทะยานออกไปเราทำเพื่อความฝัน มันอาจจะอันตราย but we will never die รู้เอาไว้ว่า The Dragons will win ไม่ว่าจะเจออะไร จะสู้จนมันขาดใจ และชัยชนะเราจะไปคว้าด้วยมือเราหนทางยากเย็นเพียงใด เราก็ไม่เคยหวั่นไหวรู้เอาไว้ว่า The Dragons will win เราสู้ด้วยแรงพลัง ขับเคลื่อนด้วยแรงความหวังกางปีกทะยานออกไปเราทำเพื่อความฝัน มันอาจจะอันตราย but we will never die รู้เอาไว้ว่า The Dragons will win.
ค่ะสำหรับวันนี้สโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ของเราเปิดบ้านต้อนรับอินทรีเพื่อนตำรวจนะคะสำหรับวันนี้ เป็นเกมที่ตัดสินชี้ชะตา สโมสร ถ้าวันนี้เราแพ้ มีโอกาสที่จะตกรอบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ แต่ว่าเราโชคดีว่าเรา ชนะ วันนี้นาทีนี้ขณะนี้เรา รอดจากการตกชั้นแล้วนะคะ สโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ของเรายังอยู่ไทยพรีเมียร์ลีกต่อไปค่ะก็ ทั้งนี้นั้นก็ขอบคุณ นักเตะทุกคนนะคะที่ช่วยกันสร้างสรรค์เกมผนึกกำลัง ทำเกมสร้าง ให้ มีชัยชนะในวันนี้ ทุกคนรวมพลังกันทำให้เราได้สามแต้มในบ้านค่ะและอีกและที่สำคัญก็คือ แฟนคลับ นักเตะคนที่สิบสองที่วันนี้มากันอย่างมากมายนะคะมากันมากมากันมากจริงๆแล้วก็มาทุกๆคนมาถึงสนามก็บอกว่าให้กำลังใจแม่ให้กำลังใจสโมสร เชื่อว่าสโมสรจะอยู่ไทยพรีเมียร์ลีกต่อไป ตรงนี้การันตีแล้วนะคะว่าเราได้อยู่ไทยพรีเมียร์ลีกต่อไปขอบคุณนักกีฬาขอบคุณ สตาฟโค้ชทุกคนแล้วก็ทุกๆท่านที่ร่วมกันผนึกกำลังทำให้เรามีวันนี้วันนี้ที่ผ่านมาทั้งเลขหนึ่งเลขสอง ผลงานเรา น่าจะดีกว่านี้แต่ว่าไม่ไม่ดีกว่านี้แต่ทำให้แต่ยังไงเราก็ผ่านพ้นมาแล้วนะคะเพราะขอเวลาเรานะคะในฤดูกาลหน้าเราจะต้องมีการเพิ่มเติมแล้วก็ปรับปรุงสโมสรของเราให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้แล้วอยากจะทำเกมที่ดีที่สุดให้กับพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีและเพื่อจังหวัดราชบุรีของเราค่ะดิฉันจะยืนหยัดต่อสู้เพื่อจังหวัดราชบุรีของเราอีกต่อต่อไปค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณแฟนบอลนะครับทั้งหมดเลยที่มาให้กำลังใจทีมนะครับถ้าเกิดไม่มี แฟนบอลทุกคนนะครับมาให้กำลังใจทีมก็อยู่ลำบากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ วันนี้เราชนะนะครับเป็นการชนะ จากหลายเดือนสองเดือนแล้วที่ไปชนะนะครับแล้วก็ นักเตะทำได้ดีนะครับตามเล่นได้ตามแทคติกที่ดีแต่ว่าคราวนี้แค่จังหวะจบสกอร์ยังอีกนิดนึงนะครับเพราะวันนี้เราเปลี่ยนระบบนะมาเล่นเล่นในสไตล์ที่ที่เราถนัดนะครับแต่คราวนี้ก็ เป็นการปรับจูนดีกว่านะโอกาสต่อไปผมว่าน่าจะดีขึ้นแล้วก็อย่างหนึ่งก็เป็นประสบการณ์ที่ดี นะครับสำหรับ ในโอกาสต่อไปที่เราจะอยู่ในไทยลีกนะครับผมว่าเป็นอะไรที่ที่ดีนะครับเป็นประสบการณ์ที่ดีปีหนึ่งปีหน้าผมว่าดีขึ้นแน่นอนนะครับยังไงฝากแฟนบอลด้วยอย่าเพิ่งทิ้งทีมนะครับช่วยกันเชียร์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่เราสามารถยังยืนอยู่ในตำ
ที่อยู่ใน ยังอยู่ในไทยลีกได้ต่อไปครับ
ครับ
อย่างตอนนี้เราก็โฟกัสไปที่นัดชิงนะครับ โตโยต้านะครับผมตอนนี้ เราก็สบายใจขึ้นครับผมยังไงปีหน้าค่อยว่ากันครับเต็มที่ครับผม
ขออยากให้ทุกคนนะครับร่วมกันไปเชียร์ราชบุรีจังหวัดของเราทุกคนนัดชิงชนะเลิศด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผม